ที่วันนี้สำหรับเพื่อนครูนะครับวันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของทางท่าน สมพงษ์อุมวันนะครับที่จะมารายงานในเรื่องของความเคลื่อนไหวของครูบาอาจารย์ให้ท่านได้รับทราบกันนะครับ ในช่วงของ5นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตต่อไปหาสมพงษ์อุมวัน หวัดดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับพ่อ
เช้าวันจันทร์ที่ 20 มีนาคม 2566 นะครับวันนี้อากาศจะเริ่มร้อนแล้วนะครับ ถึงจะร้อนแรงขนาดไหนแต่ถ้าใจสงบใจนิ่งก็จะทำให้มีความสุขได้เช่นกันครับผมอย่างไรก็ยินดีกับท่านดร.วิทยาอินาลานะครับหัวหน้าพรรคไทยพร้อมนะครับที่จะเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาในการดูแลพี่น้องในเรื่องของ ให้อยู่ดีมีสุขนะครับก็ขอให้ประสบผลสำเร็จเป็นสสคนที่5ของจังหวัดนครพนมกันแล้วกันเนาะพร้อมเนาะ มาฟังข่าวเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้สินของครู ตอนนี้นะครับทางท่าน อรรถพลสังขวาสีปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็เป็นประธาน ในการเปิดมหกรรมการเงินเพื่อครูไทยนะครับสร้างโอกาสใหม่ให้กับชีวิตครูไทยที่ดีกว่านะครับใน4ภูมิภาคครั้งที่3นะครับจัดที่ภาคเหนือจัดที่ไหนจัดที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับซึ่งงานนี้ก็มีท่านดร.อัมพรพินัสสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมกับท่านสุทินแก้วพนารองปลัดกระทรวงศึกษาธิการรวมทั้งผู้บริหารของกระทรวงศึกษาธิการสถาบันการเงินและหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องนะครับโดยไปให้การจัดงานในครั้งนี้นะครับที่สำคัญมีท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัด พิษณุโลกนะครับก็ให้การต้อนรับคณะเป็นอย่างดีนะครับที่โรงแรมดิอิมพีเรียลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์นะครับซึ่งการจัดงานครั้งนี้ก็อย่างที่รับทราบแล้วนะครับเพราะจุดนี้เป็นจุดที่3ละก็คือการแก้ปัญหาหนี้สินครูนะครับซึ่งก็แบ่งเป็นการเร่งด่วนแก้ปัญหาเป็น2มิติด้วยกันนะครับก็กลุ่มแรกก็คือครูที่ทำหน้าที่ปฏิบัติงานด้านการเรียนการสอนกับกลุ่มที่2ก็คือข้าราชการที่เกษียณอายุแล้วนะครับโดยมุ่งเน้นบอกว่าจะต้องมีเงิน รายได้เหลือ จากการหักหนี้สินแล้วจะอย่างน้อยนะครับไม่น้อยกว่า30%นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูได้อีกเปาะหนึ่งเหมือนกันนะครับ มาฟังข่าวเขตพื้นที่บ้างนะครับตามที่ทางท่านดร.พิสุทธิ์กิติศรีวรพันธ์ก็ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการออกประเมินผลการปฏิบัติงานด้านตามข้อตกลงในการพัฒนางานนะครับ PA ตำแหน่งผู้บริหาร สถานศึกษาประจำปี 2566 ครั้งที่ 1 นะครับนอกจากนั้นก็จะมีการติดตามการพัฒนาการศึกษาตามนโยบายโครงการคุณภาพ 3 วิสู่ปัญญานฤมิตชีวิตมีสุขนะครับของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานะครับคณะกรรมการชุดที่1นะครับซึ่งทางท่านดร.พิสุทธิ์กิติศรีวรพันธ์ที่จริงท่านจะออกไปทุก ทุกโรงเรียนนะครับเพื่อที่จะได้ไปเยี่ยมเยียนผู้บริหารโรงเรียนด้วยแต่เนื่องจากว่าภารกิจเยอะนะครับก็ได้มอบหมายให้ทางท่าน ชัดชัยชัยมงนะครับรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาทำหน้าที่เป็นประธานและก็มีท่าน คมศิลป์ศรีมนศักดิ์ท่านสมพงษ์อุมวันกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิพร้อมกับผู้อำนวยการกลุ่มบริหารบุคคลนะครับไปทำหน้าที่วันนี้นะครับ20 มีนาคมตรงกับวันจันทร์ก็เช้า 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาก็จะประเมินที่โรงเรียนศรีโคตรบูรณ์นะครับภาคบ่าย 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาก็จะประเมิน PA ติดตามการดำเนินการโรงเรียนคุณภาพ3วิที่โรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์นะครับวันอังคารที่ 21 มีนาคมเช้าอยู่ที่ศรีบัวบานวิทยาคมบ่ายที่ปิยะมหาราชลัยอันนี้เป็นชุดที่1นะครับส่วนชุดที่2นะครับท่านดร.พิสุทธิ์จิตติศรีวรพันธ์วันนี้ท่านว่างพอดีนะครับวันพรุ่งนี้นะครับก็จะออก ประเมินพร้อมกับท่านผู้อำนวยการอนันต์สุวรรณหงษ์ท่านชัยนาทสิรินุมาศซึ่งเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่รับการแต่งตั้งพร้อมกับผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลนะครับก็จะไปประเมินในวันพรุ่งนี้ 21 มีนาคมนะครับเป็นวันอังคารเช้าที่ปราปากวิทยาบ่ายที่โรงเรียนนครพนมวิทยาคมนะครับวันพุธที่ 22 มีนาคมเช้าที่กุตาใกล้บ่ายก็โรงเรียนมหาชัยวิทยาคมวันนี้เอา2คณะที่ออกปฏิบัติหน้าที่ก่อนกันแล้วกันนะครับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับโดยท่านดร.พิสุทธิ์จิตติศรีวรพันธ์พร้อมกับทีมงานนะครับตอนนี้ก็มีความมุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาให้สมาชิกได้สะดวกสบายนะครับโดยการ เปิดก้าวสู่ยุคใหม่ไปกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมนะครับโดยสมัครแอปพลิเคชันของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมได้เพื่อ สะดวกในการที่จะติดต่อกับสหกรณ์และรับทราบข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของสหกรณ์นะครับทางท่านประคองศิลป์เมืองซ้ายนายกสมาคมพสนนะครับสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์เพื่อนเสมาธรรมจักรจังหวัดนครพนมมุกดาหารก็บอกว่าขณะนี้ทางสมาคมก็ยังเปิดรับสมัครสมาชิก เป็นการปกตินะครับก็คือรับสมัครผู้ที่มีอายุไม่เกิน35ปีนะครับก็สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและก็ไม่เกิน60ปีนะครับ ก็ค่าสมัครก็395 บาทนะมีรายละเอียดต่างๆก็ติดต่อได้ที่สมาคมพสนนะครับตั้งอยู่โรงเรียนสุนทรวิจิตรนะครับ 042513043 นะครับปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันครับท่านปริญญาธรเสนาก็บอกว่าทางสกสคร่วมกับโรงพยาบาลธีรวัฒน์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็จะเปิด ให้บริการตรวจสุขภาพดวงตาเพื่อคัดกรองต้อกระจกให้กับข้าราชการและก็ประชาชนทั่วไปในวันพุธที่ 22 มีนาคม 2566 ช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาที่สำนักงานสกสคนะครับก็ขอให้เชิญชวนได้รับการตรวจสุขภาพคัดกรองต้อกระจกในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับท่านวันนี้เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับมาต่อเติมต่อยอด5นาทีสำหรับเพื่อนครูนะครับเช้าวันจันทร์ที่20 เดือน มีนาคม 2566 นะครับ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะครับฟังลุงพร้อมเมื่อเช้านี้นะครับ ก็เห็นทางเพจของอำเภอนาทมเนาะเพจสถานีตำรวจภูธรอำเภอนาทม ด่วนรถใครหายไปดูรถได้ที่สภ.สถานีตำรวจภูธรอำเภอศรีสงคราม ซึ่งตำรวจนาทม นำโดยผู้กำกับนาทมได้ประสานติดตามกลับมาได้บางส่วนแล้วซึ่งตำรวจสามารถขยายผลตรวจยึดรถที่คาดว่าโดนขโมยมาได้เกือบ 40 คัน ใครที่รถหายสามารถไปดูได้ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอศรีสงครามนะครับหรือว่าสอบถามได้ หมายเลขโทรศัพท์ 042519191 โอ้เมื่อวานนี้ขับรถผ่านมาพอดีเลย นะขับรถผ่านมาพอดีเห็นนะครับรถมอเตอร์ไซค์จอดเต็มอยู่นะเอาใครเป็นใครนะเมื่อวานนี้ไปทางพนม นะก็ผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะมาดูรถที่ ศรีสงครามนะครับ มาที่เพจข่าวกีฬานะครับสยามสปอร์ต ข่าวกีฬาเมื่อคืนนี้ก็อย่างที่บอกแล้วนะครับกีฬาไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นะครับทางสเปนทางยุโรป บาร์เซโลนาชนะเรอัลมาดริด2-1นะครับอินเตอร์มิลานแพ้ยูเวนตุส0-1นะสำหรับบอลส่วนฟุตบอล FA ครับนะเมื่อคืนนี้โอ้โห นะครับโชว์ฟอร์มแจ่มมากเลยนะครับ สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะแต่ว่า ทางฟูแล่มก็โดน3ใบแดงโอ้โหนะฮะเพราะว่าไปเล่นกับกรรมการเนาะ เอาหน้าอกไปกระแทกกรรมการอย่างนี้มันก็เรียบร้อยแล้วเฮ้ย นะครับปรากฏว่าเมื่อคืนนี้นะครับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะฟูแล่มไป3-1นะครับซึ่งเขาบอกว่าฟูแล่มเหลือ9คนนะเพราะว่าโดนใบแดง2นะครับต้านไม่ไหว แม้ชิงนำก่อนแต่มาเจอจุดเปลี่ยนหลังวิลเลียมทำแฮนด์บอล บล็อกลูกยิงชันโซ่ที่กำลังจะเข้าประตูโดย VAR ชี้ชัดโทษพร้อมใบแดง แถมกุนซือซินว่า โวยแหลกเลยสังเวยไปอีกใบ สำรายมิโตวิช ยังตะบะแตกกระแทกผู้ตัดสินถูกไล่ออกอีกคนนะครับ กีฬามันก็ต้อง ดูดีๆเนาะ เขาเรียกว่ามีวินัย ส่วนปารีสแซงต์แชร์แมนนะก็สะดุดนะแพ้แลนซ์0-2นะครับเห็นชัดเจนเลยว่า นะครับไม่แน่นอนสักอย่างนะ ทีมที่มีนักเตะระดับโลกค่าตัวแพงๆนะครับอย่านึกว่าจะ ชนะเสมอไปนะเพราะว่าฟุตบอลมันเล่นเป็นทีมนะยังมีคนคนเดียวมันไม่ได้หรอก ต้องเป็นทีม นะครับเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็ ฟุตบอล FA ครับก็เหลือ4ทีมสุดท้ายเรียบร้อยนะครับผมที่จะไปเตะกันในรอบ รองชนะเลิศนะครับใน เดือนเมษายนนะครับซึ่งประกบคู่ออกมาเรียบร้อย นะครับ รอบ FA ครับรอบรองชนะเลิศ แมนเชสเตอร์ซิตี้ นะครับก็จะพบกับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ส่วน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะพบกับไบรตันนะครับในเดือนเมษายนนะครับ ก็รอลุ้นรอเชียร์กันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับฟุตบอล FA ครับของ ประเทศอังกฤษ อันดับประเทศที่ คอร์รัปชัน น้อยที่สุดในโลก ประเทศที่อยู่ในอันดับที่ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่101นะครับ ประเทศที่คอร์รัปชันน้อยที่สุดในโลกอันดับ1เดนมาร์ก2ฟินแลนด์3นิวซีแลนด์4นอร์เวย์4สิงคโปร์4สวีเดน5สวิตเซอร์แลนด์ส่วนมากจะอยู่ยุโรปนะคอร์รัปชันเนี่ยน้อย นะครับเอเชียเราก็ญี่ปุ่นอันดับที่12อังกฤษที่12อันนี้เขาจัดอันดับกันเรียบร้อย นะครับ เขาคิดวันนี้บอกว่าความสำเร็จคือผลรวมของความพยายามเล็กๆที่เกิดขึ้นซ้ำๆเป็นประจำทุกวัน ถ้ามัวแต่ยืน มองความสำเร็จของคนอื่นแล้วเมื่อไหร่ถึงจะประสบความสำเร็จนะต้องดูตัวเองด้วยใช่ไหม พะแนง สปริงนิว The Spring News บอกว่า พะแนงคว้าอันดับหนึ่ง แกงสตูที่ดีที่สุดในโลกแกงพะแนงของประเทศไทยนะโอ้นะอาหารไทยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับสุดยอดจริงๆธรรมะยามเช้าจากพระไพศาลวิสาโล นะครับผู้จัดการอินโฟกราฟิกวันนี้บอกว่าการให้อภัยเป็นสิ่งสำคัญ และคนหนึ่งที่ควรได้รับการให้อภัยก็คือตัวเอง แต่จะทำเช่นนั้นได้เราต้องกล้าที่จะขอโทษ ในสิ่งที่ผิดพลาดไป บางทีเราอาจพบว่า ผู้ที่จากไปนั้นเรารักเกินกว่าที่จะถือสา กับเรื่องเหล่านั้นได้นะ มาดูเพจที่ทีนี้เพจนะครับเพจใน Facebook นะครับ ผู้จัดการอินโฟกราฟิกนะฮะพูดธรรมะไปแล้วพันเมนูแกงที่ดีที่สุดในโลก นะครับพะแนงไทยคว้าอันดับหนึ่งแม่ มาแล้วมาแล้ว ประเทศไทย แกงพะแนง 4.8 คะแนน นะครับ ลุงป้อมทำได้ทุกอย่างโชว์บทบาทมาสเตอร์เชฟผัดซีอิ๊วลิ่วสุด กรมอุตุนิยมวิทยาเตือน 13 จังหวัดเสี่ยงพายุลูกเห็บถล่มเริ่มเข้ามาแล้วนะครับภาคเหนือระวังนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่าน ตากเพชรบูรณ์ ภาคอีสานก็เลยหนองบัวลำพู หนองคายชัยภูมินครราชสีมานะครับข้อมูล พยากรณ์อากาศ นะครับในวันที่ 19 มีนาคม 19 มีนาคมก็คือค่ำคืนที่ผ่านมานะ มีหน้าละวันนี้ท้องฟ้า มืดครึ้มเลยทีเดียว นะครับ สำหรับวิกรมนะวิกรมกรมดิษฐ์นะฮะเจ้าของ เขาเรียกว่า CEO อมตะบอกว่า ในโอกาสครบรอบวันเกิดปีที่ 70 นะครับก็ได้ทำพินัยกรรมมอบทรัพย์สินส่วนตัวให้แก่มูลนิธิอมตะ มูลค่ารวม 20,000 ล้านนะครับเพื่อให้เป็นสาธารณประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของการก่อตั้งอันจะนำไปสู่ หนึ่งในกลไกการยกระดับคุณภาพสังคมสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจไทยนะครับถือว่าโอ้โห เป็นเจ้าสัวเนาะ เป็นเจ้าสัวที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะท่านก็ออกมาพูดในวิทยุ นะครับออกมาพูดวิทยุออกมาในรายการทาง Facebook เนี่ยท่านจะมี Facebook ไลฟ์ของท่านนะท่านนี่เขาเรียกว่าเป็นคนสาธารณะ นะครับแล้วก็เป็นคนที่ มีการบริจาค นะครับให้ข้อมูลข่าวสาร ที่เป็นประโยชน์ นะครับออกทางสื่อตลอดนะท่าน วิกรมกรมดิษฐ์เนี่ย ก็ขอชื่นชมนะครับ ขอให้กิจการท่านนะครับได้มีความก้าวหน้า ยิ่งยิ่งขึ้นไปก็แล้วกันนะครับสำหรับท่าน วิกรมนะท่านวิกรมกรมดิษฐ์ นะ พายุลูกเห็บถล่มเชียงใหม่ โอ้นะฮะ หนึ่งวันที่ผ่านมาในวันที่ 18 มีนาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่า ได้เกิดพายุฝนกระหน่ำลมกรรโชกแรงและลูกเห็บตกหลายพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่จนปั่นป่วนกันทั่วเมือง เนื่องจาก ขออภัยนะครับเป็นหวัดได้แล้วอากาศเช้าๆเนื่องจากลมแรงพัดกระหน่ำจนป้ายโฆษณาขนาดใหญ่เสาไฟฟ้าป้ายหาเสียง ต่างๆล้มระเนระนาดโอ้นะครับดูลูกเห็บแล้วก็ ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะนี่ นะครับ ท่านพอสินสิงห์ศรีน้องชายนะฮะจาก โรงเรียนนครพนมวิทยาคมว่าไง ขอเชิญร่วมงานเทาแดงคืนถิ่น 66 และทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อพัฒนาการศึกษาและหารายได้จัดทำรั้วโรงเรียนนะครับ 14-15 เมษายน นะครับ โรงเรียนนครพนมวิทยาคมเนาะท่านพอสินเนาะเชิญนะครับศิษย์เก่าทุกท่านนะ เมื่อวานต้องขอบคุณเด้อทาง ทีมงานนะ ญาติสนิทมิตรสหายทางบ้านพันนอมทาง นาน้องบกนะทีมงานท่านดร.พัชรพงษ์เนาะ นะที่ได้ไปประสานงานเรื่อง สารเสริมประสิทธิภาพนะครับโอ้ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับทุกคนก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะฮะก็คงคิดว่าคงจะได้ ทำงานร่วมกันเนาะ ฉากชีวิตของพาติเมาะสตียามูนะฮะผู้หญิงมุสลิมคนแรก ของประเทศ เส้นทางที่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย พาติเมาะสตียามูหญิงมุสลิมชาวยะลาวัย 57 ปี กับเก้าอี้ปัจจุบันของเธอคือผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีกับเวลาราชการที่ยังเหลืออยู่อีก 3 ปี จากชีวิตเด็กครอบครัวธรรมดานะฮะโรงเรียนในโรงเรียนนอกเมือง แต่ด้วยแม่ของเธอที่ให้ความสำคัญกับการศึกษานะครับนำพาชีวิตช่วงมัธยมศึกษาเข้าสู่โรงเรียนพัฒนาวิทยา และโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาที่คณะวิทยาการจัดการวิทยาการการจัดการ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก่อนเข้าสู่เส้นทางการรับราชการโอ้ ไม่ใช่ธรรมดานะคนที่เป็นผู้หญิงเนาะ ภาพระดับโลกนะครับวันนี้เป็นภาพ The Standard เขาบอกว่าแคทเธอรีนเจ้าหญิงแห่งเวลส์ทรงทักทายซิมัตสุนัขสายพันธุ์ไอริช วูฟฮาวมัสคอตประจำหน่วยรักษาพระองค์ชาวไอริชขณะกำลังร่วม รับชมขบวนพาเหรดเนื่องในวันเซนต์แพทริกในเมืองอันเดอร์ช็อตของอังกฤษเมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมานะครับเป็นภาพสวยเลยนะฮะ การบ้านการเมืองกระหึ่มและตอนนี้นะครับเริ่มรอแล้วนะนี่เริ่มรอ พระราชกฤษฎีกายุบสภาใช่ไหม ทางพรรคไทยเพื่อไทยเนี่ยโอ้โหนำทีมปราศัยที่ จังหวัดระยองนะ ทุกพรรค กินเงินเดือนแต่ไม่เข้าสภา สรุปวีรกรรมสวญี่ปุ่นอดีตยูทูบเบอร์ถูกขับพ้นตำแหน่ง เผชิญคดีฉาว ข่มขู่ฉ้อโกงว่าเข้าไป อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาทรัมป์เผยตนจะถูกจับ อังคารหน้า ปมจ่ายเงินปิดปากดาราหนังผู้ใหญ่ พร้อมปลุกม็อบช่วยประท้วงอีกละรอกโอ้ปลุกได้ขนาดนั้นบ่ รัฐบาลสหรัฐหวังให้วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับเข้าลงทุนในหุ้นแบงก์นะเพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับมานะประเทศใหญ่ๆก็มีปัญหาเนาะแผ่นดินไหวแมกนิจูด 6.8 เขย่าเอกวาดอร์เสียชีวิตอย่างน้อย 14 คน ไทยสร้างไทย ชวนสังคมหยุดตีตาอาชีพ sex worker ชี้หนีความจริงไม่ได้นะครับแต่ออกแบบกติกาได้ สีจิ้นผิงพบปูติน จับตาจีนเป็นกาวใจหรือผู้สนับสนุนอาวุธนะ ฮะ จริงใจ เออร์ลิง เบลส์ฮาลัน ผู้เล่นพรีเมียร์ลีกคนที่ 6 ยิงทะลุ 40 ประตูขึ้นไป ประตูจากทุกรายการในฤดูกาล โอ้ ตัวใหญ่สูงด้วยนะเนี่ยนักฟุตบอลของทีม แมนซิตี้นะครับไม่ใช่ธรรมดาเลย คอนเต้สัมภาษณ์เดือดสวดลูกทีมเห็นแก่ตัวไร้ความเป็นทีมนะชี้ต่อให้เปลี่ยนผู้จัดการทีมก็ช่วยอะไรไม่ได้นะฟุตบอลก็มีขึ้นมีลงเนาะ เหมือนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แหละนะครับฤดูกาลต้นฤดูกาลโอ้นะฮะอยู่ลำดับท้ายๆเนี่ยตอนนี้ขึ้นมา top four แล้วก็คว้าแชมป์ไป1รายการนะจากคาราบาวครับแล้วก็ลุ้นอีก 3-4 รายการเนาะ รัฐบาลเปิดลงทะเบียนระบบพิสูจน์ยืนยันตัวตนทางดิจิตอล โดป้าดิจิตอลให้สามารถใช้ digital ID แทนบัตรประชาชนตัวจริงได้ มาดูทาง Post Today Workpoint Today Workpoint Today นะครับวันนี้มีอะไรนะก็ขึ้นข่าวเหมือนกันนะฟูแล่มเสียจุดโทษบวก2ใบแดงเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถล่ม3-1นะอย่างที่พูดไปแล้วนะครับนักกีฬาต้อง มีวินัยเนาะส่วน อันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกนะครับอาร์เซนอลก็ฟอร์มยังโอ้โหร้อนแรงนะครับเมื่อคืนนี้ก็ชนะคริสตัลพาเลซ4-1นะครับเรียกว่า นะครับถ้ายึด คะแนนไว้ตรงนี้นะครับแน่นอนนะฮะแถบแชมป์ก็คงจะเป็นของอาร์เซนอลนะครับซึ่งมีอยู่นานนะยังไม่ได้เป็นแชมป์นานและสลับฟูแล่ม นิดาโพลครั้งที่1นะครับสำรวจความเห็นประชาชนเลือกตั้งใหญ่2566หนุนแพทองธารอันดับหนึ่งตามด้วยพิธาและพลเอกประยุทธ์นะก็ว่ากันไปเนาะ มีการทำโพลนะอันดับหนึ่งเลยนะ อันดับหนึ่งก็แพทองธาร 38% 2 พิธานี่ 15% ประยุทธ์ 15% นะก็ว่ากันไป นะครับถือว่าเป็นการสำรวจเบื้องต้น นะครับความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอน เอาละครับ5นาทีสำหรับเพื่อนครูวันนี้ก็คงจะต่อเติมต่อยอดนะครับทาง ท่านผอ.สมพงษ์เพียงเท่านี้นะครับวันพรุ่งนี้พบกันใหม่วันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ